ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคย กับอลูการ์ดนักล่าปีศาจกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่คารีน่านะครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับ วันนี้ก็ขอสัก 50 ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็มาดูทีมของเรานะครับผมว่ามีฮีโร่ตัวอะไรกันบ้างนะครับ มีมอกโคชางเอ๋อเซเบอร์นะครับ แล้วก็คารีน่านะครับ แล้วก็จอห์นสันนะครับ ส่วนอีกทีมก็จะมี อูซิออนไลล่านะครับชางเอ๋อเซซิเลียสนะครับ แล้วก็จอเฮดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันครับผมว่า คารีน่าของเราจะโหดจับนับขนาดไหนนะครับ ผมเอาคารีน่ามาเล่นสายป่านะเพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนแรกผมก็จะไปเอา buff แดงก่อนนะครับผมเพราะทีมผมไม่มีใครฟาร์มป่าเลยนะครับผมมีแต่ผมคนเดียวนะครับ เราก็จะเอา buff แดงก่อนนะฮะส่วนรายการไอเทมและ emblem เดี๋ยวผมจะโชว์ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็ขอฟาร์ม buff แดงกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้เซเบอร์นะครับผมก็อยู่เลนล่างนะครับ แล้วก็มอกโคอยู่เลนบนนะครับ มีจอห์นสันกับฉางเอ๋ออยู่เลนกลางนะฮะ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มป่ากันไปก่อนนะครับผม ทีมของเราเดินถูก วิธีนะครับผม
There are wonderful things in this world
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆ
worthy of our
ผมก็เคยทำคลิปคารีน่ามา2คลิปแล้วนะครับผมแต่คลิปก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับผมก็เลยมาลองทำใหม่นะครับ มา แบบ
Nothing can stop us.
พูดมาพากให้ฟังนะครับผมว่าคารีน่ามันเล่นยังไงเข้ายังไงออกยังไงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มกันไปก่อนนะฮะ เราได้ buff ม่วงแล้วนะครับผม
There are wonderful things in this world
เราก็เดิน ไปฟาร์มให้ ถึงเวล 4 ก่อนนะครับ
worthy of our protection.
คารีน่าก็เล่นคล้ายๆกับอารุกาแหละ ผมก็เล่นประมาณแบบคล้ายๆกันนั่นแหละ เอาให้ถึงเวล
Beside evil,
4 ก่อนนะครับผม
there is justice.
แล้วค่อยไปออกับเพื่อนนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่เวล3ฝ่าจะเวล4แล้วเพื่อนๆ เราเดินอ้อมไปเดินอ้อมไปเลย
Nothing can stop us.
ฉางเอ๋อนะครับผมอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเรามีตอนนี้เรามี ulti แล้วเพื่อนๆ ตอนนี้เลือดหยดแรกก็เป็นของทีมเรานะครับผมฉางเอ๋อ kill ไปนะฮะ สกอร์ทีมก็1-0นะครับ
There are wonderful things in this world
เราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับผม
worthy of our
ตอนนี้เราก็ฟาร์มกันไปก่อนเลยนะฮะ ไลล่าก็มานะครับ เดี๋ยวเราถอยก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปเลนกลางกันครับผม
Beside evil, there is justice.
ยังเข้าไม่ได้นะครับผม คารีน่านี่มันเป็นฮีโร่ที่แบบ ulti สามารถใช้เรื่อยๆนะครับผม ก็คือแบบถ้าเรา kill ใครได้1ตัวใช่ไหมครับผม ulti มันก็จะเพิ่มแบบมันก็จะไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับผม เดี๋ยวดู ไลล่านะครับผมเนี่ยประมาณนี้ครับผมเนี่ย ulti ก็จะมีอยู่นะครับผม แล้วก็ชักเอ๋อก็ประมาณนี้เลยครับผม และ ulti ก็ยังมีอยู่เห็นไหมครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราก็ได้มา2 kill นะครับผม ก็ทีมก็3-0อุซิออนมาอย่างนี้ครับผมเราก็ มาอย่างนี้เหรอครับกดไปอย่างนี้เลยครับผมแล้วอย่างนี้นะครับผมมานาหมดพอดีเลยนะครับผมตอนนี้เราก็ได้มา3 kill แล้วนะครับตอนต้นเกมเลยนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับ จังหวะเมื่อกี้ก็ได้มา3 kill นะครับผมเราก็กลับบ้านมาเติม mana นะฮะแล้วเราก็ฟาร์มต่อไปเลยเพื่อนๆเราก็ฟาร์มต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอา buff แดงกันก่อนนะฮะ
Aside
พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันแค่ต้นเกมเองนะเพื่อนๆรอของเราสักชิ้น2ชิ้นก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมา ไปสโลว์กับเขานะครับผมหรือว่ามีโอกาสที่แบบ
Nothing can stop us.
บวกเข้าไปหรือเข้าไป kill ได้ก็สามารถเข้าไปเลยนะครับผม โอเคนะฮะเราก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเต่าตัวแรกกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมเต่าตัวแรกของเรานะครับในเกมนี้นะครับ เห็นซาซิเลียสแอบจ้องๆเราอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้เต่าหรือเปล่านะฮะดูสภาพแบบนี้โอ้โหโดนลาดจริงๆด้วยเพื่อนๆไม่น่าเลยครับผมไม่น่าเปิดเลยนะครับเต่าโดนซาซิเลียสลาดไปนะครับเดี๋ยวเราก็แอบอยู่ในป่ากลางเลนก่อนนะครับผม เราก็เคลียร์ creep กลางเลนเลยตอนนี้ฮะซาซิเลียสมันอยู่ในป้อมนะครับอยู่ในป้อมเลยไม่กล้าเข้าไปบวกนะฮะเดี๋ยวเราก็เอา buff ม่วงกันก่อนเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็ใจเย็นๆไปก่อนนะครับผมการเล่นคารีน่านะฮะ
There is justice.
ไม่ต้องใจร้อนนะครับผม ถ้าเราเล่นใจร้อนเล่นไม่ดูของเล่นแบบมั่วๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เกิดอะไรครับผมแถมอีกทีมเราก็จะแบบ หัวร้อนไปด้วยนะฮะตอนนี้ชังเออของฝั่งเขาเปิด ulti มาอย่างงี้ครับผม เซเบอร์ชกยกนี้โอ้โหสุดยอดครับเซเบอร์นะฮะเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับจังหวะเมื่อกี้นะครับคอยได้ช่วยอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็เคลียร์เลนกันต่อเลยนะฮะ จริงๆก็อยากให้ป้อมแตกกันนะครับผมป้อมทีมเขานะฮะเขาอยู่แต่ในป้อมนะครับอูซิออนอยู่ในป้อมป้องกันป้อมเขาเลยนะฮะ แล้วก็พยายามฟาร์มพยายามเคลียร์เลนต่อไปนะครับ จังหวะเมื่อกี้นี่เสียได้เต่านะครับผมเต่าโดนลาดไปฮะโดน ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็ฟาร์มต่อไปดีกว่านะฮะเราก็พยายามเอา buff ไปเรื่อยๆฮะ เรากลางๆเกมอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะได้รู้นะครับผมว่าคารีน่าโหดขนาดไหนนะครับเวลาของเต็มหรือว่า ได้ของสัก 2-3 ชิ้นนี้น่าจะโหดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็แอบอยู่กลางเปาะกลางป่า เลนอูซิออนพุ่งมาอย่างนี้พุ่งมาอย่างนี้หนีเข้าป้อมนะครับเดี๋ยวเราก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับเซซิเลียสโดนยกไปแล้วครับเซเบอร์เข้าไปสุ่ม4สุ่ม5โดนป้อมยิง แบบนี้นะครับผมการเข้าไปในป้อมนี่มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้นะเพื่อนๆเราเห็นเจ้าเฮดเราหนีก่อนนะครับผมเพราะตอนนี้เรายังสู้เขาไม่ค่อยได้นะฮะ โอเคนะครับผมแอบไปก่อน ฟาร์มต่อไปเพื่อนๆฟาร์มต่อไปครับ ช่างเก็บอูซิออนได้นะครับผม เอาไปอุ้ยมาแบบนี้จอห์นสันมาโหขี่รถชนเสานะเพื่อนๆถ้าไม่ชนเสานี่ได้เลยนะครับผมแล้วมาไหวไหมไหวไหมจังหวะนี้น่าจะได้นะครับผมเราก็ได้มาอีก1 kill นะครับผม เก็บ จอเฮดไปนะครับแล้วก็เซซิเลียสมาแบบนี้นะครับผมไม่กล้าเข้าไปจริงๆนะครับผมเขาโจมตีระยะไกลนะครับผมคารีน่าเราเป็นฮีโร่โจมตีระยะใกล้ๆนะครับผมช่างปล่อย ulti มางี้อีกเข้าไปสับไปอย่างนี้ครับผมกด ulti อย่างนี้เลยล่ามาไม่ไหวครับต้องถอยครับต้องถอยครับผมโดนติด slow ด้วยฮะถอยไปก่อนเลยนะครับผมจังหวะนี้ ไม่เป็นไรครับเราก็ฟาร์มต่อไปนะครับ โอเคนะฮะประมาณนี้นะครับผมการเล่นคารีน่านะฮะอย่าเพิ่งแบบใจร้อนนะครับผมหาจังหวะเข้าดีๆนะครับผมคารีน่าถ้าเราหาจังหวะเข้าดีๆโหดแน่นอนนะครับผม จอนมาอย่างนี้ดีครับผมกด ulti เข้าไปอย่างนี้ครับผม ถอยก่อนครับผมจังหวะนี้ต้องถอยครับผม อุซออนมาจากไหนปักมีดมาหาผมอีกรูปเรียบร้อยครับโดนอุซออนเก็บไปนะครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะจังหวะเมื่อกี้จะรอดอยู่แล้วนะครับ เราก็ฟาร์มต่อเลยครับผมจังหวะเมื่อกี้อุซิออนนี่ทำกับผมได้นะครับอยู่ดีก็แวบมาวับมานะครับแล้วก็เอามีดปักใส่ตัวผมครับผมแล้วก็พุ่งมาหาผมแบบ อย่างเร็วนะครับแล้วก็เรียบร้อยโดนลาดไปนะฮะผม อย่างนี้ครับอุซิออนมาแบบอันนี้ครับอย่างนี้เข้าไปเลยครับผมเข้าครับจังหน้าเข้ามากเลยมาสิครับโอ้โหล้อมผมหมดเลยครับผมเดี๋ยวถอยก็ถอยจังหวะนี้ไม่เข้าไม่ได้จริงๆนะครับผม มีหลายตัวเกินนะฮะจอห์นสันขี่รถพุ่งไปอย่างนี้สวยครับผมเดี๋ยวเข้าไปเลยเข้าไปเฉาะเข้าไปเฉาะอย่างนี้เลย ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะครับถอยก่อนนะครับผม ถอยก่อนครับมาแบบนี้มี ulti เข้าไปดิแทงเข้าไปแทงเข้าไปนี่นะครับผมได้มาอีกหนึ่ง kill ครับผมไลล่าเหรอไลล่าเหรอไลล่าเหรอโอ้โหโดนไลล่าเก็บไปเพื่อนๆ จังหวะเมื่อกี้โดนไลล่าเก็บไปนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเต่ากันต่อเลยนะครับเพื่อนๆเต่าตัวที่2นะครับตัวที่2ตัวที่3ก็ไม่รู้นะฮะจำไม่ได้นะครับผมฉางเอิร์ฟปล่อย ulti มานะครับเดี๋ยวถอยก่อนนะครับผมให้ฉางเอิร์ฟปล่อย ulti ไปก่อนนะครับโอเคครับเราก็เอาเต่ากันต่อเลยนะครับผม ได้เต่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็กลางเกมแล้วนะเพื่อนๆคารีน่าของเราน่าจะโหดแล้วนะครับผมเซเบอร์ยกเซซิเลียสอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมไม่ใช่เซซิเลียสขอโทษครับอูซิออนนะครับผมเซซิเลียสนี้แทงเข้าไปนะครับผมไลล่าเลือดเหลือน้อยเจาะเข้าไปอีกทีนะครับผมโอ้โห เป็นไงเดี๋ยวเราไปหาฉางเอ๋อครับผมเลนบนนะครับ จอเฮดก็มานะครับพุ่งมาอย่างนี้โอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับผมอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับเฉาะเข้าไปเฉาะเข้าไปนะครับได้มาอีกหนึ่ง kill ครับฉางเอ๋อปล่อย ulti อย่างนี้เหรอ ulti เราก็สั่นไหวหนีเลยนะครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆนะจังหวะเมื่อกี้นะครับเหมือนเซเบอร์จะเดินไปยกฉางเอ๋อแน่ๆดูสภาพแล้วยกเข้าไปครับเรียบร้อยครับผมเซเบอร์ถือว่าสุดยอดนะฮะเกมนี้เป็นงานมากๆเลยนะฮะ เราก็ฟาร์มต่อไปนะครับเพื่อนๆ โอเคนะฮะเคลียร์เลนกลางก่อนนะครับผม เคลียร์เลนฟาร์มต่อไปนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็รอโอกาสนะครับผมที่จะ ปิดเกมให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปเอา buff แดงฝั่งแบบอุ้ยอูซิออนอูซิออนอย่างนี้เราอูซิออนอ่ะนี่เราอูซิออนยังหนีครับหนีเราไลล่ายิงมาอูซิออนเสร็จครับผมโอ้โหโดนไลล่าอีกแล้วฮะเกมนี้ผมโดนไลล่าเก็บมา2 kill แล้วนะครับ ไลล่าทำกับผมได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็ buff ม่วงกันต่อเลยนะฮะ โอเคเราก็ได้ buff ม่วงแล้วครับผม เอาอย่างนี้กดสันไวนี้ก็นะฉางเออก็ปล่อย ulti มาอีกครับผมเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆเลยฮะ คารีน่าของเราเกิดแน่นอนนะตอนนี้เกิดแล้วครับผมเดี๋ยวแค่หาจังหวะการเข้าเท่านั้นเองครับผมแล้วก็หาวิธีปิดเกมเขาให้ได้นะครับตอนนี้เขาก็มาแบบเหมือนมาเยาะเย้ยเราอยู่เลนกลางนะฮะเดี๋ยวเราก็อย่าไปสนใจนะครับผม เป็นช้างเคลียร์
There are wonderful things in this world
creep อยู่นะครับ ไม่ไหวนะครับผม
worthy of our protection.
เดี๋ยวถอยออกมาก่อนนะฮะ เซเบอร์ครับเซเบอร์พร้อมที่จะยกแต่ไม่เห็นใครครับก็เดินหนีออกกันมาก่อนนะครับ
There is justice.
ไม่เป็นไรเราเคลียร์เลนกันต่อนะครับผมมาเคลียร์เลนกลางกันต่อเลยนะครับ จอห์นสันขี่รถไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเราก็เคลียร์เลนกันต่อไปนะฮะ
Nothing can stop us.
เกมนี้จะจบยังไงนะครับผม เพราะว่าทีมเขายังไม่กล้ามาบุกเราสักเท่าไหร่นะครับผมเหมือนเขาก็จะรอโอกาสพลิกเกมเหมือนกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเกม
There are wonderful
นี้
worthy of our protection.
ใครจะปิดเกมได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์เลนกันต่อนะครับผม ถอยก่อนนะครับผมถอยไปเคลียร์เลนนะครับผม พี่จอนพาขึ้นรถหน่อยครับ
People, there is justice.
พี่จอนพาผมขึ้นรถหน่อยโอเคตอนนี้ได้ขึ้นรถพี่จอนแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าพี่จอนเราจะพาเราไปไหนนะครับ
There are wonderful things
ไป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 
worthy of our
อูซิออนหนีเลยอูซิออนหนีครับผม ไปช้างแล้วนี่ช้างเรียบร้อยนะครับผม โดนจอนชนเข้าไปนะครับแล้วก็ยังไม่ได้กด ulti อะไรกด skill 2นะครับแล้วก็เสร็จเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเก็บได้มา1 kill นะครับผม โอเคเราก็แอบอยู่ในป่าสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมจังหวะนี้น่าเข้าหรือไม่นะครับน่าเข้าเฉาะเข้าไปจุ้ยเฉาะเข้าไป เก็บมาได้อีก2 kill นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคารีน่านะครับผมเป็นฮีโร่ที่แบบ สุดๆจริงๆนะครับผม ulti สามารถใช้ได้ต่อเนื่องนะครับถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามแบบเลือดเหลือน้อยนะครับแล้วเฉาะเข้าไปตายแล้ว เราก็สามารถใช้ ulti ได้ต่อนะครับผม
Stop us.
โอเคนะฮะเราก็ฟาร์มต่อไปนะครับผม ฟาร์มต่อไปนะครับเกมนี้น่าจะจบแบบไม่ยากไม่เย็นอะไรนะโอ้โหจอเฮดมากยกกด ulti เข้าไปอีกทีนะครับผมโอ้โห สุดจริงอะไรจริงนะครับผมเรื่องปิ้งย่างเลยนะฮะคารีน่านะฮะ โอเคเราก็เอา buff ม่วงต่อนะครับผมเราก็ยืนอยู่แถวๆเลนเขานะครับผมอยู่ฝั่งเขานะครับกดดันเขาให้เขาออกมานะครับผมถ้าเขาไม่ออกมาเราก็พยายามออกมาฟาร์มออกมาอะไรเงี้ยอย่ายืนอยู่นิ่งๆนะฮะ โอเคแอบอยู่ในป่าสักพักนึงครับผมเห็นไลล่านะครับคอยเคคีปอยู่นะครับ
There are wonderful things in this world
จอนกระโดด ขี่รถเข้าไปงี้
worthy of our protection.
อุซิออนหนีอยู่ครับผมไม่กล้าเข้าไม่ได้ครับมันลึกเกินไปถ้าเข้าไปนะครับผม แอบอยู่ในป่าต่อนะฮะ
Beside evil, there is justice.
จอนกลับบ้านครับแปลเลือดแน่ๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราก็อยู่ที่นี่แหละมา2ครับผม มีอุซิออนกับไอเนี่ยเซซิเลียสนะครับผมเราก็หนีไปก่อนนะครับผม
Worthy of our protection.
เราจังหวะกันเข้าครับจอนตอนนี้ขี่รถไปแล้วครับผมขี่รถไปแล้วครับไปชนใครเนี่ยอุซิออนโดนนะครับผม เข้าไปครับเก็บมา2คิวนะครับผม เก็บมาอีก1คิวเก็บได้มาอีก1คิวครับผมได้เอาได้บ้าข้างเอามาหิตไหมเอามาหิตไหมเอามาหิตไหมโอ้โหไม่ได้นะครับเพื่อนๆโดนป้อมตีทั้งสองฝั่งเลยเมื่อกี้ฮะจังหวะเมื่อกี้นะครับ จังหวะเมื่อกี้กับได้อำมหิตนะเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้เราขึ้นรถจอนกันต่อเลยนะครับผมจอนจะพาเราไปไหนเราก็ไปหมดนะฮะจังหวะนี้นะครับผมเข้าไปเลยครับจอนเข้าไปครับจอนเข้าไปอย่างนี้โอ้โหกดสันไหวหนีเลยครับเซซิเลียสนะครับผมให้จอนขี่รถวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับผมจอนพาเราไปไหนเนี่ย จอนพาไปไหนเราก็ไปนะฮะ ไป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 โอ้โหชนอย่างนี้เข้าไปเลยครับผมเข้าดิจอนเข้าโอ้โหได้มา1คิวครับผมจะ2ไหมไม่2ครับผมโดนไลล่าเก็บอีกแล้วนะฮะโอ้โห จังหวะเมื่อกี้นะครับโดนไลล่าเก็บไปนะครับผมโดนไลล่าเก็บไป3คิวแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็นั่งรถจอนกันต่อเลยนะครับผม โอเคครับผมเข้าไปอย่างนี้ครับเจาะเข้าไปอย่างนี้โอ้โหสุดยอดจอห์นสันนะครับผมชนช้างนะครับผมแล้วก็ จะจบยังไงเกมนี้ครับอุซิออนมานะครับ รอครับผมรอส่งเว็บวับวับแล้วส่งวับโชว์แล้วก็โชว์ไปนะครับผม มาครับเกมนี้จะจบยังไงครับโอ้พุ่งมาอย่างนี้หนีอุซิออนหนีครับป้อมแล้วครับเพื่อนๆไลล่าก็เกิดแล้วนะครับผมเกมนี้จบยังไงครับผมเซเบอร์ยกครับผม โดนเขาเก็บไปครับผมเซเบอร์โอ้โหเฉาะเข้าไปอย่างเงี้ยแบบจบแล้วครับผมโอ้โหเกมนี้สนุกสุดมันครับผม โอ้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆคิดว่าคารีน่าโหดขนาดไหนนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ